สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวหวยซอดแจ้งประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ โดย part นี้ก็เป็น part ที่ สอง หากใครยังไม่ได้ดู part แรกก็ย้อนกลับไปดูกันได้ ไม่ต้องพูดมากเสียเวลาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลย รวมหวยลุงตู่ทะเบียนรถเครื่องบินตรวจสุโขทัยตรงเลขดัง หลังจากที่ลุงตู่ได้ลงพื้นที่ดูเหตุการณ์น้ำท่วมเหล่าบรรดาคอหวยทั่วประเทศ ก็ไม่รอช้าจับตาไปที่เลขรถยนต์และเลขเครื่องบินที่ใช้เดินทางลงพื้นที่สำรวจ ซึ่งก็เป็นรถอันพาสสีขาวทะเบียนกตเก้าห้าห้าเก้า สุโขทัย และยังใช้รถของปภ.ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน หน้ารถยนต์มีหมายเลข ศูนย์แปดห้า และทะเบียนรถคือ ห้าสาม เจ็ดสามศูนย์สี่ นอกจากนี้นายกก็ยังได้ใช้โดยสารเครื่องบินจากท่าอากาศยานทหาร สอง กองบิน หก ดอนเมือง กรุงเทพ ไปยังท่าอากาศยานสุโขทัย ซึ่งมีหมายเลขเครื่องบินคือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ และสรุปหวยนายก หนึ่ง ตุลาก็มีเลขน่าสนใจดังนี้ เก้าห้า ห้าเก้า ห้าสาม สามห้า เจ็ดสาม สามเจ็ด ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดห้า ห้าแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งสี่ และ สี่หนึ่ง รวมเลขเด็ดจากสามเจ้าแม่นักแนะแนวทางเลขเด็ดในอีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงงวดผลออกสลากวันที่หนึ่งเหล่านักใบหวยต่างออกมาให้เลขกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราก็รวบรวมมาให้ไปซื้อกันได้ตามใจชอบ โดยประเดิมกันที่คนแรกเจ๊ฟองเบียร์ตองแปด ก็ให้มาสั้นๆ สองตัวกับสามตัว แปดห้า และ หกแปดห้า พร้อมกับแหลมเลขหน้าสนสองตัวตรงอีกสามตัว ได้แก่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ หกสี่ คนที่สองก็ตามมาติดๆกับเจนุกบารมีมหาเฮงที่บอกว่างวดนี้พี่ชายมาเข้าฝันบอกเลขให้ไปลุ้นกัน ซึ่งก็ได้เลข เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้า ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง มาให้ลุ้นสำหรับหวยรัฐบาลและเลขพี่ชาย สามห้า และ หนึ่งสามศูนย์ พร้อมกับเลขเด็ดอื่นๆอีก หนึ่งสามสี่ เจ็ดสี่ สองหก ศูนย์เก้า และ สามเจ็ด ต่อมาคนสุดท้ายแม่น้ำหนึ่ง ปิดมาให้ด้วยเลข สามหก สามเก้า พร้อมสับเลข สาม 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 ก็เอาไปตีไปเรียงกันได้ตามใจชอบ ข่าวต่อมานักเสี่ยงโชคพาส่องสถิติเลขเด็ดเคยออกวันที่หนึ่งตุลาย้อนหลังสิบปีพบเลขดัง ห้าเก้า ออกซ้ำสองงวดติด ไม่แน่งวดนี้อาจมีโผล่อีกรอบ เลขเด็ดหวยสุดปี๊ดหนึ่งตุลาหลังงวดที่แล้วเข้าเต็มๆสองตัวตรง ยูเซอร์ใน TikTok ที่เป็นนักแนะแนวทางเลขเด็ดที่ดังและมาแรงสุดๆก็คือสุดปี๊ดหลังจากที่เจ้าตัวแนะแนวทางเลขเด็ดมาหลายงวดรวมไปถึงงวดที่แล้วก็ให้เลขเด็ดมาสองตัวตรงๆคอหวยตามซื้อถูกกันเพียบ โดยสองเลขเด็ดสองตัวและสามตัวตรงจากหวยสุดปี๊ดงวดหนึ่งตุลาสองห้าหกสี่มีดังนี้ สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดสี่ และสี่เจ็ด ปิดท้ายกันในวันนี้กับเลขหลวงพ่อพัดเกจิดังปลุกเสกวัตถุมงคลคอหวยจ้องทะเบียนรถตาเขม็ง คอหวยไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดทะเบียนรถของหลวงพ่อพัดเพื่อจะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งตุลานี้ซึ่งทะเบียนรถนั้นก็คือกชเก้าห้าซึ่งก็เป็นเลขสองตัวที่สวยจนทุกคนคิดเหมือนกันว่างวดนี้มาแน่ และแน่นอนว่าถ้าใครอยากลองเล่นหวยแทงหวยคุยเรื่องหวยหวยก็มาคุยและลองเล่นกันได้เรามีกลุ่ม Telegram ไว้ให้พูดคุยและทำกิจกรรมต่างๆกันมากมาย สำหรับใครที่ชมจบแล้วก็อาจจะไปลองแทงลองเล่นกันได้ถ้าโชคดีถูกหวยขึ้นมาก็อย่าลืมกลับมากดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันงวดหน้าสวัสดี